มาดูรายงานข่าวต่างประเทศล่าสุดนะครับที่ก็จะมีผลเกี่ยวพันกับเศรษฐกิจไทยโดยตรง
อือฮึ
ทางประธานาธิบดีสหรัฐคุณโดนัลด์ทรัมป์ก็ประกาศนะครับเมื่อวันพุธที่ผ่านมาว่าสหรัฐเองได้มีการบรรลุข้อตกลงทางการค้ากับเวียดนาม หลังจากได้มีการเจรจากันมาหลายเดือน
อืม
ขออนุญาตโน้ต
ครับ
keyword คำว่าเจรจากันมาหลายเดือนนี้เอาไว้ก่อนนะครับ
ครับ
โดยข้อสรุปนั้นสหรัฐก็จะมีการเรียกเก็บภาษีนำเข้าสินค้าจากเวียดนามนะครับในอัตรา 20% กับสินค้าส่วนใหญ่เขาใช้คำว่าจำนวนมากนะฮะ
ครับ ครับ
ก็คือจำนวนหลายรายการด้วยกัน ซึ่งก็ถือว่าที่ตัวเลข 20% เนี่ยลดลงอย่างมีนัยสำคัญนะจากฐานภาษีเดิมที่กำหนดไว้คือ 46% ซึ่งทรัมป์เนี่ยเสนอไว้ในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมา
ครับ อือฮึ
โดยการมุ่งเป้าไปที่สินค้านำเข้าจากเวียดนามนะครับเนื่องจากว่าเวียดนามเนี่ยก็มีสัดส่วนการเกินดุลการค้า จากสหรัฐเนี่ยอย่างมีนัยสำคัญ
ครับ
พร้อมทั้งระบุนะครับว่ารู้สึกเป็นเกียรติในการประกาศครั้งนี้นะฮะสำหรับการบรรลุข้อตกลงกับทางเวียดนามได้
อือฮึ
ตามข้อตกลงฉบับนี้เนี่ยนะฮะอย่างที่กราบเรียนว่าสินค้าส่งออกจากเวียดนามไปยังสหรัฐจะถูกเก็บภาษีนำเข้า 20% แบบคงที่
ครับ
และหากมีการส่งผ่านสินค้าจากประเทศที่ 3 เพื่อหลีกเลี่ยงมาตรการนี้เนี่ย
ครับ
นะฮะก็จะถูกเรียกเก็บภาษีเพิ่มขึ้นเป็น
อืม
40% ตรงนี้ในความหมายผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นพวกที่สวมสิทธิ์มาผลิตในเวียดนามหรือเปล่า
ใช่พวกสมสิทธิ์
ถูกไหมฮะ
ใช่
ก็คือเวียดนามเนี่ยเขาได้รับสิทธิ์ 20% แต่ถ้าเกิดมีการพิสูจน์ทราบว่าไอ้สินค้าที่นำเข้ามาเนี้ย
20% อ่าฮะ ครับ
มันเกิดจากกลุ่มทุนที่มาอาศัยตั้งฐานผลิตในเวียดนาม
อืม อ่าใช่ครับ
นะฮะก็คือมาจากประเทศที่อาจจะต้องเสียภาษีสูงกว่า
อืม
นะแล้วก็มาใช้เวียดนามใช้อัตรา 20% ของเวียดนามเนี่ยตรงนี้หากพิสูจน์ทราบได้ก็จะถูกเรียกเก็บเพิ่มขึ้นเป็น
อืม
40%
ใช่ใช่นะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันฮะทรัมป์ก็ยังระบุนะครับว่าสหรัฐเองจะได้รับสิทธิ์ในการเข้าถึงตลาดเวียดนามมากขึ้นโดยสินค้าที่ส่งออกจากสหรัฐอเมริกาไปเวียดนามจะไม่ถูกเรียกเก็บภาษี
อืม
จะไม่ถูกเรียกเก็บภาษีนะครับนะฮะแล้วก็มีการพูดถึงนะครับว่าจนถึงขณะนี้เนี่ยทั้งทำเนียบขาวและกระทรวงอุตสาหกรรมและการค้าเวียดนามก็ยังไม่ได้มีการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นเรื่องของการประกาศดังกล่าวนะครับอันนี้ก็ เอาเนื้อหาสาระผมว่าอยู่ที่ทรัมป์เนี่ยฮะ สินค้าของสหรัฐอเมริกา ไม่ถูกเก็บภาษี
อืม
ถ้านำเข้าถ้าส่งออกมาจากสหรัฐอเมริกามาเวียดนามอันนี้ภาษีเป็นศูนย์เลยนะครับนะฮะ อันนี้ก็เป็นเนื้อหาสาระสำคัญที่ออกมาน่าสนใจนะครับ เจรจามาหลายเดือนที่คุณวามาร์กไว้นะครับอันที่2คือ
อืม
20% และอันที่3ก็คือเรื่องของการ ถ้าสวมสิทธิ์อันนี้โดนแน่ๆถ้าพิสูจน์ได้ก็คือ 40% แล้วสินค้าของสหรัฐอเมริกาเป็นศูนย์เลยนะครับนะ
ก็ดูถ้าในส่วนของการกำหนดภาษี 2 อัตราเนี่ย
ครับ
<coughs> ว่าถ้าเป็นสินค้าเวียดนามจริงๆ
อืม
หรือเป็นการสวมสิทธิ์เวียดนาม
ครับ
ของบ้านเราก็น่าจะเป็นลักษณะที่คล้ายคลึงกันเพราะก็ต้องอย่าลืมว่าตลอดช่วงที่ผ่านมาเองเนี่ยประเทศไทยนะฮะก็ถูกใช้เป็นฐานผลิต
อือหือ ครับ
ในการที่จะหลบเลี่ยงภาษี
อ่าครับ
นะฮะ ก็คือมีกลุ่มทุนจากต่างประเทศเนี่ยเข้ามาใช้ไทยเป็นที่ส่งออก
อืมใช่
นะฮะ งั้นก็ character ตรงนี้คล้ายๆกัน ฉะนั้นผมว่าในแง่ของเงื่อนไขระหว่างเวียดนามนะคือถ้าเปรียบเทียบจากเวียดนามเนี่ยของเราก็น่าจะออกมาในลักษณะที่คล้ายคลึง
อืม
ในเรื่องของ รูปแบบการจัดเก็บ
ครับ
นะหรือประเภทของภาษี
อ่าอ่า
นะแต่ไอตัวเลขเนี่ยไอตัวเลขเนี่ยของเวียดนามเนี่ยเขาสตาร์ทที่จะมาจาก
อืม
46
46 46
ถูกไหมฮะ
ครับ
ก็ลดลงมาเหลือ 20 ก็คือลงมาเกินกว่าครึ่งหนึ่ง
อืม
นี่ของเราเนี่ยมันจะสตาร์ทที่ 38 ก็เดี๋ยวดูว่า
ครับอ่า
ทีมไทยแลนด์จะเจรจาให้ตรงนี้มันปรับลดลงมาได้มากน้อยแค่ไหนนะฮะแต่ก่อนเดินทางไปสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็มีเป้าแพมๆออกมานะว่าจะต้องเจรจาให้ลงมาได้ที่ระดับ
อ่า ครับ
10%
อืมอืมอืม
นะฮะตรงนี้ก็ต้องติดตามดู แต่เมื่อสักครู่ที่บอกให้โน้ตเอาไว้เนี่ย
ครับ อ่า
ว่า keyword มันคือเจรจากันมาหลายเดือนแล้ว
เออ
ของเราเนี่ยพี่สุประชัยผมไม่ได้ห่วงเรื่องตัวเลขสักเท่าไหร่นะ
ครับ อ่า
เพราะว่าเชื่อว่าอย่างไรเสียเนี่ยเรายังมีแต้มต่อรอง
อืมอืม
ที่มากกว่ากรณีของเวียดนาม
อ่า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 
ถูกไหมคือเรายังสามารถที่จะซื้ออะไรหลาย
ครับ
ๆ อย่างจากสหรัฐได้
อ่าใช่
ก็เอาง่ายๆนะ
อืม
ตัดออเดอร์บางส่วนจากจีนไปซื้อสหรัฐเขาบ้าง
อ๋อ อ่าอ่าอ่าใช่
อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่าครับ
นะว่ากันไป แล้วเราก็ยังพูดได้ว่าเฮ้ยมันก็ยังมีอย่างฐานผลิต
ครับ อืม อืม
คอมพิวเตอร์
อ่า
สัญชาติอเมริกัน
ครับ
ที่มาผลิตในบ้านเราแล้วส่งออกกลับไปขายที่อเมริกา
อ่าใช่
แต่จริงๆแล้วเงินเนี่ยมันก็กลับไปที่อเมริกานะ
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
ไอ้ตรงนี้เรายังพอเจรจาได้
อืมอืมอืมครับ
ถูกไหมฮะ ประเทศไทยมีการใช้พวกซอฟต์แวร์
อ่า
นะต่างๆที่มันก็ต้องมีการต่ออายุ
ครับ
ใบอนุญาตกันทุกๆปี
ใช่
license เนี่ยถูกไหม
ครับอ่า
แล้วก็มีเรื่องของการโฆษณาผ่าน Facebook ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ที่เป็นสัญชาติอเมริกันก็ไม่น้อย
อืมเออ
คือประเทศไทยเนี่ยใช้ โซเชียลเน็ตเวิร์กเยอะมาก
อ่าใช่
ถูกไหมคือไอ้มุมพวกนี้มันก็ต้องคงต้องถูกนำไปเจรจาทั้งหมดแล้วนะฮะ
อืม อืม
ฉะนั้นเรื่องตัวเลขผมว่ามันไม่น่ากังวล
ครับ
ไอ้ที่น่ากังวลเนี่ย
ครับ
คือเจรจาทันหรือเปล่า
อ๋อ
ทัน 9 กรกฎาคมนี้ไหม
อ่าอ่าอา
ไม่ใช่ว่าอ้าวก็งั้นเจรจาไปพลางแต่ระหว่างนี้คือให้ใช้อัตราที่กำหนดไว้แต่แรกเดิม
โอ
โอ้โห
้
เจ๊งกระบงเลยนะทีนี้
เออเพราะว่าเขาบอกว่าหลายเดือนนะของเรานี่ไม่ถึงเดือนนะ
คือของเรามีการพูดคุยกัน
อืม
นอกรอบ มาสักพักหนึ่งแล้วล่ะ
อืม อ่าอ่าใช่
อันนี้ถ้าตามที่ท่านรัฐมนตรีคลังคุณพิชัยชุนหวชิระเคยได้ให้ข่าวเอาไว้นะฮะ
อือหือ
ก็พูดคุยกันมาระยะหนึ่งละ
อือหือ
นะแต่มันก็เป็นการ มันไม่ได้เป็นการพูดคุยที่เป็นกิจจลักษณะอย่างเป็นทางการ
อา
สักเท่าไหร่อย่างเช่นการเดินทางไปพบเพื่อเจรจา
ๆใช่ๆเออ
อย่างเงี้ยนะฮะ ก็โอเคติดตามเอาใจช่วยนะคืออย่างไรเสีย
ๆครับ
ความสำเร็จในการเจรจาของทีมไทยแลนด์มันก็จะหมายถึง
อือฮึ
ความมั่งคั่ง
ครับ
ของผู้คนในประเทศซึ่งก็หมายรวมถึงเราด้วย
เออใช
ฉะนั้นเอาใจช่วย
่ๆๆเอาใจช่วย
นะไม่อยากให้มันมีเหตุการณ์อะไรที่มาซ้ำเติม
ครับ
ไอ้ความย่ำแย่ความตกต่ำทางเศรษฐกิจของประเทศไทยในขณะนี้อีกนะฮะ
ครับ
ทีนี้มีรายงานข่าว ว่าหลังจากที่ทีมไทยแลนด์เดินทางไปที่ สหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ได้มีการเข้าพบกับหอการค้าอเมริกัน ที่เขาเรียกกันว่า
อือฮึ
US Chamber of Commerce แล้วก็ในวันเดียวกันเนี่ยทีมไทยแลนด์ก็ได้ไปพบกับ US Grain Council US Grain Council เนี่ยก็คือเป็นคณะก็อาจจะเป็นลักษณะคล้ายๆหอการค้าหรือสภา หอการค้าที่
อือฮึ
มันเกี่ยวข้องกับพวกเรื่องของเมล็ดพันธุ์
อาๆๆ
พวกเรื่องของพืชผล
อาๆๆครับ
นะ ธัญพืชต่างๆว่ากันไปก็เป็นเรื่องของเมล็ดพันธุ์
อือฮึ
เพื่อที่จะเป็นการรับฟังข้อเสนอของภาคเอกชนนะครับรวมถึงการหารือแล้วก็เปิดโอกาส การค้าด้านเกษตรกรรมเพิ่มเติมระหว่างไทยกับสหรัฐ แล้วก็จะเป็นการสนับสนุนพันธมิตรการค้าระยะยาวของประเทศไทยด้วยนะครับก็เพื่อเป็นการกระชับความร่วมมือทางเศรษฐกิจ ก็เบื้องต้นเนี่ย
อือฮึ
เห็นไหม
ครับ
เรายังเจรจาอยู่กับตัวแทนเอกชนเลย
อืมๆๆยังไม่ถึงภาครัฐเลย
ถูกไหมและตัวแทนเอกชนเนี่ยโดยหลักการเขาก็จะนำเอา
ครับ อือฮึ
เนื้อหารายละเอียดเอาความต้องการของไทยแลนด์
อือฮึ
เอาสิ่งที่ไทยแลนด์สามารถมอบให้เราได้อะไรอย่างเงี้ยก็ไปเสนอต่อหน่วยงานรัฐอีกครั้งหนึ่ง
ครับ อืมอ๋อ
กลับมาที่คำถามเดิมว่า
ครับ
มันจะทันไหม
เออจะทันไหมเออครับ
คือเรามีนัดหมายอย่างเป็นทางการ
ครับ
ก็คือ
วันนี้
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 นะหรืออาจจะช่วงคืนนี้ตามเวลาในบ้านเรา
ครับอา
ถูกไหมฮะ
ครับ
ก็ ดีเป็นสัญญาณที่ดีว่าได้ขึ้นโต๊ะเจรจาที่เป็นทางการแล้วล่ะ
อือฮึ อือฮึ
นะแต่คำถามคือมัน จะต้องเคาน์เตอร์กันกี่รอบกว่าจะได้ข้อสรุป
อืม อาเออๆๆ
นะก็เรียกข้อสรุปที่เรียกว่าเป็
ครับ อือฮึ
นที่ยอมรับได้ของทั้งสองฝั่ง
อาและที่สำคัญคือคนที่เราเจรจาด้วยเนี่ยสามารถทุบโต๊ะได้เลยไหม ว่าไอ้ที่เขาเสนอไปโอเค หรือไม่โอเคถูกเปล่าอืม
ก็ รองนายกนะ
หมายถึงว่าที่นู่นน่ะที่นู่น
อ๋อฝั่งนู้นใช่ไหม
ฝั่งนู้นน่ะฝั่งนู้นน่ะ
อ้าว
เออนะครับ <chuckles>
ก็ว่ากันไปนะ
ครับอืม
ก็ว่ากันไป
อา
ถามว่าทุบโต๊ะได้ไหมผมว่าน่าจะเป็น ตัวแทนของรัฐบาลสหรัฐนะ
อืมๆๆครับ
ที่ก็น่าจะมีเซ
อา
สามารถตัดสินใจได้ในระดับหนึ่ง
ครับ
นะเพราะผู้ที่จะเข้าร่วมประชุมกับทางรองนายกพิชัยเนี่ยและคณะก็คือทางด้านของนายเจมิสันเกรียร์นะฮะเป็นผู้แทนการค้าของสหรัฐ
อื
ที่เขาเรียกกันว่า United States Trade Representative หรือว่า USTR
ครับอือฮึ
นะก็น่าจะมีอำนาจในการตัดสินใจได้ระดับหนึ่ง โอเคก็ติดตามดูข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้กันอย่างใกล้ชิดนะครับ
อืม ครับ
มันก็จะเป็นตัวชี้วัด ถึงเงินในกระเป๋าของพี่สุประชัย
ใช่
เงินในกระเป๋าของท่านผู้ชม
<chuckles> ใช่เออนะครับ
นะ
<chuckles>
ความสามารถในการ
ครับ
อยู่รอด
<chuckles>
ของ
เออ
การดำเนินกิจการการทำธุรกิจของท่านทั้งหลายที่รับชมรายการอยู่ณขณะนี้
ครับ อืม อา ใช่
ของพวกเรา
ครับอืม
นะ
ครับ
ก็เป็นเรื่องคอขาดบาดตายระดับหนึ่ง
ใช่ๆๆนะครับ
เอาใจช่วยนะฮะทีมไทยแลนด์
ครับ อือฮึ